สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ห้าแยกวาไรตี้วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหมอนถั่วนะครับหมอนเพื่อสุขภาพที่ศูนย์สาธิตการตลาดเทศบาลนครลำปางนะครับกับกลุ่มอาชีพชุมชนเทศบาล 4 ครับ
ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปทำความรู้จักกับหมอนถั่วกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ปุ้ยปานิสรากิตินราสินเป็นประธานกลุ่มอาชีพชุมชนเทศบาล 4 ค่ะทำไมถึงเลือกหมอนถั่ว เพราะว่าทรงมันเหมือนรูปถั่ว ก็เลยกลายเป็นว่าเราก็เลยเรียกว่าเป็นหมอนถั่ว การรวมกลุ่มของอาชีพ ตอนนี้ที่เราไปจดเป็นกลุ่มอาชีพ 15 คน ก็มารวมกลุ่มกันมาทำตรงเนี้ยค่ะ ตรงศูนย์สาธิตนี่แหละ คือรูปทรงหมอนถั่วเนี่ยทำไมถึงจะเป็นรูปทรงหมอนถั่ว เราทำยังไงที่แตกต่างกับคนอื่น ที่ว่าแตกต่างกับหมอนอย่างอื่น แต่ตัวนี้คือสุขภาพคำว่าสุขภาพก็คือว่าเวลาเราเอาไปใช้ปุ๊บเนี่ยเราได้ผล เหมาะกับสรีระมาก เวลาเรานั่งทำงาน ต้นคอ หลังเข่าได้หมดเลย ตรงนี้เวลายิ่งเข่ายิ่งดีเวลาลอง เวลานอนกลางคืนกลางวันใช้ได้หมด แล้วเวลาขับรถ ลองข้างหลังเลยค่ะ ขับรถนี่ก็คือว่าจากที่เราปวดหลัง เราใช้เวลาอย่างเงี้ยเวลาเราขับรถ แต่เวลาเราเอานี้ไปลองปุ๊บเนี่ย มันก็จะดูแบบหลังเราตรง แล้วเราก็จะสบาย ขับรถได้สบายมากเลยสบายจริง ๆ เลยค่ะตัวเนี้ย
สวัสดีค่ะป้าแดงนะคะนางศรีพันธ์สายชุ่มอินตอนนี้ป้าแดงดูแลกลุ่มอาชีพชุมชนเทศบาล 4 ค่ะด้านการเงินค่ะเทศบาลให้การสนับสนุนกลุ่มอาชีพของเราก็โดยการให้งบสนับสนุนค่ะเราก็เลยเสนอไปว่านะคะเราอยากจะทำหมอนเพื่อสุขภาพค่ะไปการฝึกอบรมการทำหมอน ถั่วเนี่ยค่ะตอนที่มาอบรมใช้เวลาอบรม 5 วันค่ะโดยวิทยากรของเราค่ะทางเทศบาลส่งเสริมการจำหน่ายสินค้าของเราเนี่ยค่ะหลายช่องทางเหมือนกันนะคะอันแรกก็งานประเพณีค่ะอย่างเช่นสงกรานต์ลอยกระทงงานลานคนบะเก่าหรือว่างานขัวหลวงไปร่วมทุกครั้งค่ะอยากให้เทศบาลให้ความสนุกในด้านการตลาดแล้วก็จัดอบรมรูปแบบใหม่ในการทำหมอนถั่วของเราว่าให้มันมีการเปลี่ยนแปลงสวยงามกว่าเดิม packing ก็สำคัญค่ะอยากให้มาดูแลเรื่อง packing ว่าเราจะจัดทำยังไงให้หมอนถั่วของเราเนี่ย ดูดีสวยงามค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนต้องขอขอบคุณกลุ่มอาชีพชุมชนเทศบาล4มากๆเลยนะคะ ที่พาพวกเราไปทำความรู้จักกับหมอนถั่วเพื่อสุขภาพค่ะ ยังไงนะคะก็อยากจะให้ฝากช่องทางการติดต่อสั่งซื้อสำหรับผู้ที่สนใจหมอนถั่วเพื่อสุขภาพค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ทางไหนบ้างคะ
ค่ะ ที่ศูนย์สาธิตการตลาดเทศบาลนครลำปางที่แห่งนี้นะคะ แล้วก็เพจผลิตภัณฑ์ชุมชนเทศบาล 4 ค่ะ เบอร์โทรของเราขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ
ครับผมวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกับเรื่องราวสาระดีๆได้ใหม่ในรายการ ห้าแยกวาไรตี้ครั้งต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ